น้ำยาป่าจ้ะพี่น้อง
อ่ะ
อืมโคกแตกพี่น้องบ้านนี่
เดี๋ยว ตำจนครบแต้
คิดงอคิดเงียงน้ำโคกอยู่
ยังครบอยู่หันเด้อ
ยัง
โอ้ยนี่ไงนี่
บ่
อืม
มันลูกเตา
โอ้ยอะไร
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย ก็แม่น้องแวกมื้อนี้มาทำ กับข้าวอยู่ห้องน้องชายคือเก่าพี่น้อง ทางเตาก็น้องชายเป็นคนย่างเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ย่าง
ย่างปลาครับ
ปลาแห้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็
จีหนังเข้มพี่น้อง
หนัง หนังเค็มแน่พี่น้องเอ้ยหนังเค็มเอามาจากบ้านหมดเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเขามาเบิ่งประชุมว่าทางในมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะแม่น้องแวกเฮ็ดหยังได้ยินเสียงตำครกพี่น้องบ่เบนฮักคือขึ้นมาจากห้องพี่น้อง แม่น้องแวกไปซื้อกับข้าวกับ น้องชายพี่น้อง บ่เบนนอนพี่น้องเพราะว่าไป ซื้อเสื้อให้ลูกชายเลยอยากนอน
ไม่เอาเด็กเข้าไปเก็บเลย
ยังสุกแล้วบ่
หอยในบนประตูอ่ะ
ฮะ
หอยในบนประตู
เออ
เยี่ยมันเข้มเกินมันแห้ง
ล้างซะก่อน
ยังแล้วแหละบอย ฮะ
อืมมันไปตำมัน
ไปดี
ปุ๊บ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 
เฮ็ดน้ำยา น้ำยาป้า
น้ำยาป่าจ้ะพี่น้อง
อ่ะ
อืมโคกแตกพี่น้องบ้านนี่
เดี๋ยว ตำจนครบแต้
คือเป็นจังซั่นบ้านนี่เบิ่งดูจอมีเลขบ่จัก
บ่มี ป้าทำลายอันทำลายทำลายทรัพย์สินน้อง
โอ้ยสร้างว่าได้บัดนี้
จะเป็นหู เอาตกหน่อย
ตำตำจนโคกแตกพี่น้องเอ้ย
แรงมันเยอะจ้ามีแรงเยอะ
อืมตะปุก
ตำพริกใส่
ปุบบุบบุบบุบพี่น้องปลาคู
ใส่ปลาทู
เป็นน้ำปลาปลาทูพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่แลกก็บ่เป็นหยังดอกอันนี้
ว่าแต่ตำนี่ที่น้อยจนโคกระเบิด ขรวยเลย
เตรียม
สิได้โชคได้ลาภบ่ตำโคกแตก
วัน วันหยุด สาธุ ได้โชคได้ลาภถึงเลขรางวัลที่หนึ่งนะบาท
ถือคงไข่ยังวะ เป้าหมายคนก็จะถือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องร้อยคนเนี่ย เดี๋ยวว่าอยากไปเต็มร้อยเลยได้พี่น้องจากได้รางวัลที่หนึ่ง
ทางนั้นกำลังเฮ็ดผัก
ซอยผักพี่น้องแม่ปรุงซอยผัก
ตอนใหญ่ตอนน้อยมีหมด
เอาไปแล้วมันจะแซ่บ
วัตถุ
บ่มีแต่เม็ดสตอเนาะคือบ่ซื้อเม็ดสตอมาไหน
คือบ่เห็นผ่านตาเลยได้หรือว่าลืมแบบเฮาเฮาบ่ได้อั่นตั้งใจไปไปซื้อเม็ดสตอนะเฮาลืมแบบมันคือบ่เห็นว่าลืมได้วะ
บ่ ครัวน้อยๆพี่น้องห้องครัวติดห้องพี่น้องทำไมเป็นห้องครัว ทางหลังมันก็เป็นห้องน้ำพี่น้องแต่ว่าห้องบ่เป็นเป็นห้องน้ำรวมพี่น้องเอ้ย อืม ตำจนครกแหว่ง บุญยังบ่แตกมันแตกเรียบร้อยเลยมันวิ่ง
เคยได้อันเทื่อนึงตอนสมัยยังเรียนอยู่ เป็นน้อยเนาะตำมันป่นนั่นปลาแห้งเนาะ ได้ตำ มันมาแตกบัดนี้
บ่อยเฮ้ย
มันแตกบัดนี้ เป็นมามาหัว
เมื่อบ้านใหม่
ซอยหัวปีแน่พี่น้องเอ้ย
เมื่อบ้านใหม่ๆแม่เฒ่าให้ตำกระเบือตำปอง
ปลาทูท้องระเบิด ครกก็ระเบิด เอ้ย หัวปี
ไอเป็นน้ำกาแฟอ่าเรากินมาแล้วกินแล้ว
มาบัดแกะปลาตำก่อนพี่น้องเอ้ย
เปลืองนะ
อืม โอ้ฮ้อนเด้ ตำใส่ครกแหว่งคือเก่า
เอาแต่เนื้อนะจ๊ะ ก้างบ่เอาเด้อ
นัวเป็นนัว
ใส่บ่ใส่บ่ใส่
เกียเกีย
บ่ใส่อะบอยเพราะว่าเราต้มแล้วน้ำมันยังกินอยู่บ่เป็นหยังดอก
อืม
มันแซ่บอยู่น้ำมันแซ่บ
อืม
ใส่บ่มันเปลืองเด้อ
โอ้ย
ลมเขาข้างหลังลูก
ป้าเราจะพากันทำน้ำขนมป่าว่าซั่นจะงบหน่อยว่าซั่น ตามไปเบิ่งเครื่องบ่ บ่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยคันบ่กว่า
ขอโทษ เหยียบสี่ร้อยหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าสองร้อยไป ระยะนั้นกินแล้ว
บอกว่าให้ซื้อตามงบเนาะ
ซีไปซีมามันคือบ่เซฟวะ กินยันตอนนี้ค่ำอยู่ตอนแรก
โอ้ยตำก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อรุ่นจะครกแท้ๆแล้ว
โอ้แกงเฮ็ดเมื่อคืนแซ่บกินหลายจังเนาะ แกงเฮ็ดละโงกโอ้ย เฮ็ดละโงกเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดใส่ผสมกันมา
เกินใส่
เออมาซื้อให้ซื้อซื้อละเอียดนะ
อย่าลืมซื้อหน่วยใหม่เด้อครกบัดนี้
มีของหน่อยอยู่
ครกน้อยบ่ แตกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตั้งใจว่าสิตำใส่ดอกบ่ตั้งใจสิให้มันแตกพี่น้องเอ้ยตำบ่แตกแม่น้องแวก
มันแตกจ้าไม่ใช่ว่าตั้งใจ
พอแล้ว เหี่ยออกนำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อัน เนี่ยก็
สร้างเพียงคนตำแล้วมันแตก โอ้ยหอมตัวตัวพี่น้องเฮาหอมขิงพี่น้องเอ้ยหอมน้ำขิง อ่า หลังจากที่ตำปลาทูแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ คิดงอคิดเงียงน้ำโคกอยู่
เอาพกลงหันเด้อ
หลุดมือใส่เนาะอ๋อตัว
ทอดมันมากิน
อ่าเรียบร้อย โอ้ย สำป่นพี่น้อยน้ำกับขนมจีนกับใส่ปลาทูลาย
อืมพวกเนี้ยปลาทูปลาทูสองตัวเนาะ น้ำปุ้นหวาน
โตปลาทูใหญ่ปกติก็ คันโต ตัวน้อยก็สามโตพอดี
โอ้ยยังสิใส่
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจึงเติมน้ำอีก เพราะว่ามันข้นพด
ซอยหัวปีนำ ผัก
เติมน้ำอีกหน่อยนึงก็เนาะมันข้นพดเนาะ
เติมอีกก็ได้ โอเคพี่น้อง
เออเสือใส่อันนั้นดิ อากาศมันจะได้หนาวจังสุด
อ๋อตกก้อนเลือดพี่น้อง ใส่งบจักบาทก้อนเลือด
สิบบาทค่ะ ก็ใช่แล้ว
สิบบาท อ๋อ
ก้อนใหญ่
ตก ดึกใส่หัวมากับ
ได้
ดึกใส่หัวมากับตายอยู่นะเว้ย ใหญ่แห้ง
แต่ว่าแต่หัวมาแต่หัวคนกับสิจะเจ็บหลายเติบไปจักเลยได้
มันจะบอกว่าตายก็ได้ตีกัน
มึงนึกสิหัวกูบ่ติ
พักกับพักหลายบัดนี้พี่น้อง
โอ้โห
อย่าได้เบิ้ลสองเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ว้ายเอาลงเลยจ้ะ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ
ใส่แล้วนะยังสิถอมือ
คันสิเอาลงเลยมันบัดเดี๋ยวมันกระเด็นไง
ไฟมันบ่ต้องเปิดแห้งได้
ก้อนเลือดก็บ่ว่าแต่ลูกเต้าพี่น้องเอ้ยแต่มันเป็นลูกหยัง
โอ้ยนี่ไงนี่
บ่
อืม
มันลูกเต้า
โอ้ยอลังการขนาด
ลูกไฮโลก็บ่ใส่
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เออเด้อพี่น้อง
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ
ยอดสุดยอดพี่น้อง
โอ้ยพอแล้วแม่ปุ้ง
มามาเราลุ้นเราสู้มันตรงแล้วนะพี่น้องเนาะว่าผัก จะอลังการส่ำใดพี่น้องเอ้ย โอ
เอาถูกกัน้เลย
ยผักพี่น้องเอ้ย ผักแล้วก็พริกสวนเนี่ยพี่น้อง มันก็ โอ้ก้อนเลือดเน้นๆเลย
ลองดู
อ่าโทรหาผม
มาพี่น้องมามากินน้ำกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
อ่ะคุณเปิดไม่ใช่เดี๋ยวค่อยใช้จาน
จานพี่น้อง หยิบรถกระปุ่น
ห้าบ่จ้ะ
ผักกะกองไว้ตั้งหน้าเลยพะอยากก็ยุบกินอยากหลายยุบกินหลายเออลองพื้นพอหน่อยหนึ่งนะ
มาเด้อพี่น้องเอฟซีทุกท่านโอ้ย
อ่ะ ได้ที่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เดี๋ยวค่อยเติม
กระปุ่นก็ไปซื้อสดๆเลยบ่นี่
ใช่แล้ว
แม่นพี่น้องซอยบอมบาเบนอยู่พี่น้องเอ้ยกับกระปุ่นนี่เขาแบบบีบสดเลยพี่น้องแบบไหลลงหม้อแลดๆๆๆเลย
สด
อ๋อ
ผักเต็มที่พี่น้องเลือกแบบในร้านเลยพี่น้องเอ้ย
ไงให้อัน ไงให้พี่น้องมันไปเบิ่งนะบัด
สิบ
อ้าวของแม่ลอย
แม่ปุ้งแม่ปุ้งกินอันนั้นก้มยะ
บ่ได้เติมเอามันกินหลายๆทีเดียวมันบ่มันบ่แซ่บ
ประตูคือบ่ปิดให้บ่
มันเลือกบ่มามา
มันเหลือบ
มาสิตักน้ำไปให้นี่ โอ้ แล้วก็
ฉันมักป่นปลาเลย
เนาะ
เอากินกินบัดนี้พี่น้อง
คุณนั่งคนละที่เนาะ
เออ
ง่ายไผ่ง่ายมันจ้ะนั่งคนละทิศละเด่น มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อ่าหยิบหยิบไปมักตัวใดหยิบตัวนั้นเลย
มากันจ้ะ
ทำเองกินเองพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง
อืมเองแซ่บเอง
น้ำมันบ่มี เป็นที่ป่นปลาเลยเนาะน้ำมันบ่ใส่
น้ำบ่หลายเนาะเนื้อหลายกว่าน้ำ เน้นแต่เนื้อพี่น้องสะป่นปลา
ป่นปลาทูกินกับมัน
เห็ดขาย
กับปุ้น
เฮ็ดขายลุกได้นั่น
ไม่กับพอดีแล้วก็หมอใหญ่เนาะพี่ ใส่หมอใหญ่เขาก็เห็นอยู่
มันก็บ่ว่าลุบเด้ถ้าว่าเราเฮ็ดแซ่บลูกค้าติดใจเขาก็มาซื้อเราอยู่หั้นแหละ มัน
เอาเอา
มันเข้มข้น
ถุงขยะมาบ่
บางคน เฮ็ดย้านแต่เปลืองมันก็บ่เข้มข้นหั้นนะ
เห็ดเร็วๆอยู่นี่
แม่น
เห็นในประหยัดงบ
ทุกอย่างนี่ถ้ามันเข้มข้นนี่มันคือแซ่บคือจุดเด่นของคน
อะไรคือประกัดมาถึงไงก็จะบ่
นะพี่น้องมากินกับปุ้นน้ำกัน เต้ากับเที่ยง
คุยกะปิคุยกะปิ
น่าจะ
นะง่ายง่ายง่าย
เย็นบ่อารมณ์สบาย
ก่อนเลย
โอ้ยหอมกะปิ
อร่อยจ้า มันติดกัน
นัวพี่น้อง
ปกติไอ้น้องเวียดนาม
อืม
แต่บ่บ่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮุบ ฮุบรสผักนี่
อืม รสชาติมันจะเปลี่ยนไปทุกกี้ทุกกี้เลย น้ำมันหน่อยวะ
เอาบ่
อ่าพี่น้องเฮานี่ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณ
แซ่บครับ
ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องถ้าว่าเว้าจาบ่ สุภาพหรือว่า บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดทุกท่านบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว ทางต่างประเทศขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะพี่น้องก็ ฝากให้เด้อพี่น้องฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเบนพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ย